เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา มีรายงานจาก Daily Mail ออกมาว่า เชลซีเตรียมล่าตัวไคฮาแวร์ตซ์จากไบเออร์เลเวอร์คูเซนมาร่วมทัพเพื่อผนึกกำลังกับติโม แวร์เนอร์ในฤดูกาลหน้า โดยที่เบื้องต้นคาดการณ์กันเอาไว้ว่า ค่าตัวของไคฮาแวร์ทซ์นั้นอาจจะสูงอยู่ในช่วง 75-100 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ซึ่งในส่วนนี้เอาจริงๆ ส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะดูโอเวอร์และขายข่าวเกินไปหน่อย เพราะหลังจากที่มีข่าวหลุดออกมาว่าเชลซีใกล้บรรลุข้อตกลงในการปาดหน้าคว้าตัวติโม แวร์เนอร์ที่เป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลมาร่วมทัพ เนื่องจากทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกณเวลานี้กำลังได้รับผลกระทบจากพิษไวรัสโควิด -19 นั่นจึงทำให้พวกเขาต้องหยุดเพื่อประเมินสถานการณ์ต่างๆโดยรอบอย่างละเอียด และนับตั้งแต่วันนั้นข่าวลือในตลาดการซื้อขายของทุกๆทีมมันก็เหมือนถูกปลดปล่อยออกมาจากคลังข้อมูลต่างๆเพื่อเร่งขายข่าวในช่วงที่มันกำลังมีกระแสอย่างเช่นในกรณีของลิเวอร์พูลทั้งๆที่เราก็รู้กันดีว่าทีมหงส์แดงณเวลานี้พวกเขากำลังประสบปัญหาเรื่องการเงินแต่ก็ยังไม่วายที่จะมีข่าวเตรียมทุ่มคว้าตัวผู้เล่นต่างๆโดยจำนวนเงินมหาศาลเพื่อชดเชยการพลาดคว้าตัวแวร์เนอร์ไปในขณะที่เชลซีนี่ยิ่งแล้วใหญ่หลังจากที่พวกเขามีโอกาสประสบความสำเร็จในการล่าตัวติโม แวร์เนอร์มาร่วมทีมแล้วสิ่งต่อมาที่แฟนๆสิงห์บลูต่างก็ตั้งคำถามและอยากเห็นมากที่สุดก็คือทิศทางในการแก้ปัญหาแผงเกมรับของสโมสรโดยที่ก็มีชื่อของผู้เล่นหลายคนเข้ามาติดโผและที่เด่นที่สุดก็เป็นในรายของเบนชีเวลแบ็กซ้ายจากทัพจิ้งจอกสยามที่ถูกคาดหมายค่าหัวเอาไว้สูงถึง 85 ล้านปอนด์และในขณะที่ปัญหาเกมรับยังไม่ทันได้ถูกคลี่คลายณเวลานี้พวกเขาก็ตกเป็นข่าวเตรียมทุ่มเงินเพื่อล่าตัวผู้เล่นแนวรุกดาวเด่นจากบุนเดสลีกาอย่างไคฮาแวร์ตซ์มาร่วมทีมอีกแล้วโดยที่ในเรื่องนี้ส่วนตัวเราอยากให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสติอ่านเพื่อให้รู้ไว้ก็พอนะครับอย่าเพิ่งไปจริงจังหรือคาดหวังอะไรกับมันเยอะเพราะแม้เชลซีอาจจะดูเป็นทีมที่ไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากมายในเรื่องของการเงินแต่นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะสามารถหลับหูหลับตาทุ่มซื้อใครก็ได้โดยจำนวนเงินมหาศาลในทุกๆดีลส่วนในกรณีของแวร์เนอร์ที่มันมีข่าวออกมาแล้วดูรวดเร็วนั้นมันก็เป็นเพราะว่าทีมที่ให้ความสนใจต้องรีบจัดการให้เสร็จสิ้นตามข้อกำหนดในการฉีกสัญญาที่มันจะสิ้นสุดลงในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ต่างจากดีลอื่นๆที่เชื่อว่าทุกสโมสรก็คงต้องรอให้การแข่งขันในรายการต่างๆมันสิ้นสุดลงไปก่อนเพื่อรอประเมินสถานการณ์โดยรอบกันอีกครั้งหนึ่งและเพื่อรอให้ตลาดการซื้อขายตัวผู้เล่นนั้นเปิดให้ช็อปกันอย่างเป็นทางการและทั้งหมดนี้คือความคิดเห็นจากทางเพจสับหลอกเท่านั้นไม่ได้มีการยืนยันใดๆว่ามันถูกต้องดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วเพื่อนๆชาวสับหลอกทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็เชิญคอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเราได้ ขอเพียงอย่างเดียวคืออย่ามานั่งพิมพ์ด่ากันเลยนะฮะ พวกเราต่างก็รักและชอบดูฟุตบอลเหมือนกัน แค่เชียร์กันคนละทีมมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมานั่งด่าหรือสร้างความแตกแยกให้กันเลย มีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวคนรักฟุตบอลเหมือนกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ